สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆสู่ช่อง Naree Handmade ทั้งเพื่อนๆในช่อง YouTube รวมทั้งเพื่อนๆในกลุ่ม Facebook Naree Handmade และคนรักงานฝีมือนะคะ วันนี้จะมานำเสนอการถักก้นกระเป๋าทรงกลมนะคะ โดยที่มีเพื่อนๆได้สอบถามมาเรื่องการถักก้นกระเป๋าทรงกลมเป็นแบบก้นหอยไม่มีรอยต่อนะคะ เราก็จะเป็นลักษณะถักวนไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ ก็เหมือนกับก้นกระเป๋าที่เราถักแล้วมีการจบแถวแล้วขึ้นแถวใหม่ก็เช่นเดียวกันนะคะ เพียงแต่ต่างกันตรงที่ว่าลายนี้เราไม่ต้องจบแถวนะคะค่ะ ก็จะเป็นการใช้เชือกร่มค่ะ ขนาด 1.8 มิลนะคะ ส่วนเข็มโครเชต์ที่ใช้ก็จะเป็นเข็มโครเชต์เบอร์ 4/0 ค่ะ เราเริ่มจากการทำเป็นห่วงวงกลมแบบนี้นะคะ ให้ปลายเชือกด้านสั้นอยู่ข้างล่างค่ะ จิ้มเข็มเข้าไปนะคะ เกี่ยวเชือกขึ้นมาค่ะ ถักล็อก1ครั้ง จากนั้นเราจะถักควักธรรมดาหรือ single crochet 8หลักค่ะ 1 2 3 4 5 6 ค่ะ ได้8หลักแล้วนะคะ ค่ะ ในแถวแรกนี้เราจะปิดแถวก่อนนะคะ โดยการจิ้มเข็มเข้าไปใน2ห่วงนี้นะคะ เกี่ยวเชือกขึ้นมาค่ะ เอาห่วงข้างนอก ลอดเข้าห่วงข้างใน จากนั้นเราก็พลิกมาด้านหลังนะคะ เก็บปลายเชือกค่ะ เชือกเส้นสั้นตรงนี้นะคะ ด้านสั้น เกี่ยวเชือกเข้ามา ในห่วงด้านหลังค่ะ ช่วงนี้อากาศเย็นเสียงจะอู้อี้นิดนึงนะคะ ค่ะ ก็เกี่ยวเชือกลอดห่วงด้านหลังมา เกี่ยวมาระยะหนึ่งเราก็ดึงให้ ช่องตรงกลางเข้ามาชิดกันนะคะ เราถักแถวที่1ไป8หลักแล้วนะคะ ต่อไปแถวที่2 แถวที่2เราจะถัก V ค่ะ V คือถักควักธรรมดา2ครั้งบนหลักเดียวกัน โดยหลักที่เราจบแถวนี้เราจะไม่ถักนะคะ เราจะไปถักหลักถัดไปเลย แล้วเดี๋ยวเราจะมาถักในหลักนี้แทนนะคะ ค่ะ จิ้มเข้าไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหลักที่1ควักธรรมดา2ครั้งนะคะ ในช่องเดียวกัน เราก็ทีนี้พอถักวนนี้เราจะจำไม่ได้แล้วว่ามันเริ่มต้นตรงไหน มันอาจจะงงๆนะคะ เราก็ติดเข็มกลัดไว้ค่ะ ต่อไปก็ทำแบบนี้ทุกๆหลักเลยนะคะ เป็นการขยายค่ะ เราจะเพิ่มแถวละ8นะคะ ถ้าเพื่อนๆจะนับจำนวนหลักก็จะเพิ่มเป็น8เป็น16นะคะ เป็น24เพิ่มไปเรื่อยๆค่ะค่ะ ตรงนี้ก็ได้2แถวแล้วนะคะ ก็จะได้16หลักค่ะ ต่อไปเป็นแถวที่3นะคะ เราก็ถักต่อไปเลยค่ะ ดึงเข็มกลัดออกนะคะ แถวที่3ก็จะเป็น แพทเทิร์น1แล้วก็ V นะคะ ถ้าพูดถึง1หมายถึง1หลัก 1ครั้งค่ะ ติดเข็มกลัดกลับที่เดิมค่ะ อันนี้คือ1ถ้าพูดถึง V หมายถึงถัก2หลักในช่องเดียวกัน อันนี้ก็คือ V ค่ะ ต่อไปค่ะ 1 แล้วก็ V ถักแบบนี้ไปจนถึงชุดสุดท้ายเลยนะคะ เราจะถักแถวที่3จนจบแถวนะคะ ก็จะได้จำนวนหลักทั้งหมด 24 หลักค่ะ ต่อไปเป็นแถวที่4นะคะ แพทเทิร์นของแถวที่4คือ 2V นะคะ เราก็จะไล่ไปเรื่อยๆ 1V 2V 3V นะคะ แต่ว่าในแถวที่2ที่เป็น 2V นี้เราจะสลับตำแหน่ง เพื่อ ปรับให้ก้นกระเป๋าของเรานี่จะโค้งๆมนๆจะสวยนะคะ โดยจาก 2V เราจะขึ้นเป็น V ก่อนแล้วถึงจะ 2 ค่ะ แต่ว่าจำนวนหลักก็จะเหมือนเดิมนะคะ ก็คือ หลักแรกถัก V ก็คือมี 2 ครั้งในช่องเดียวกันนะคะ ติดเข็มกลัดไว้ที่ตอนเริ่มต้นหลักแรกค่ะ V แล้วนะคะ ต่อไปเดินหน้าไป 2 หลักค่ะ 1 2 ชุดต่อไปค่ะ V แล้วก็เดินหน้า 1 2 ถักแบบนี้จนจบแถวเลยนะคะ เมื่อจบแถวที่ 4 เราจะได้จำนวนหลักทั้งหมด 32 หลักนะคะ แถวต่อไปเป็นแถวที่ 5 ค่ะ แพทเทิร์นก็จะเป็น 3 แล้วก็ V นะคะ คือถ้าเป็นเลขคี่ก็จะไล่ไปตามปกตินะคะ จะสลับ จะมามีการเปลี่ยนแปลงเฉพาะตอนที่เป็นเลขคู่ค่ะ อันนี้เราก็ถักหลักที่ 1 ก่อนนะคะ ติดเข็มกลัด ค่ะ 1 แล้วนะคะ ก็ถักตามแพทเทิร์น 2 แล้วก็ 3 หลักต่อไปเป็น V ค่ะ เราก็ถักต่อไปนะคะ ชุดหนึ่งแล้วค่ะ ต่อไป 1 2 3 หลักต่อไปเป็น V เลยค่ะ ถักแบบนี้ไปจนจบแถวนะคะ เราจบแถวที่ 5 แล้วเราจะได้จำนวนหลักทั้งหมด 40 หลักนะคะ ก่อนจะขึ้นแถวที่ 6 นะคะ เราจะถักควักธรรมดาไป 1 รอบ หลักละ 1 ครั้งนะคะ โดยเราจะไม่นับเป็นแถวนะคะค่ะ เรายังคงติดเข็มกลัดในหลักแรกเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ ที่เราถัก ควักธรรมดาไป1รอบโดยไม่นับเป็นจำนวนแถวนี้ เนื่องจากว่ามีเพื่อนๆมักจะถามบ่อยๆว่าถ้าหากว่าถักไปแล้ว แผ่นนี้มันไม่เรียบแบนมันอาจจะ เหมือนกับว่า มีอาการ โค้งๆ หรือว่าหย่อนๆหรือยังไงก็ตาม แต่ว่าให้เพื่อนๆเช็คแบบนี้ก็ได้นะคะ สมมติว่าเราพับแบบนี้ ถ้ามันเริ่มไม่ตรง มันเริ่ม โค้งๆมาอย่างนี้นี่แสดงว่า จำนวนหลักนี้มันเบียดกันแน่นเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะถักไป1วนไป1แถวโดยไม่เพิ่มจำนวนหลัก เพื่อปรับให้มันแบนพอดีกันนะคะ จำนวนหลักก็จะเท่าเดิมนะคะ เพราะว่าเราถักหลักละ1ครั้งเราไม่ได้เพิ่มค่ะ แถวต่อไปจะเป็นแถวที่6นะคะ แพทเทิร์นของแถวที่6คือ 4V นะคะ อันนี้ให้เพื่อนๆจำเอาไว้เลยว่าเฉพาะที่เป็นเลขคู่นะคะ 4V 4 เราจะแบ่งเป็น2 คือเราแบ่งครึ่งก่อนค่ะ เพื่อสลับตำแหน่งที่จะถัก V นะคะ เราถักไป2 เดี๋ยวเราถักหลักแรกเราติดเข็มกลัดก่อนกลัวลืมนะคะ ค่ะ เราถัก2ไป2หลัก หลักที่3ถึงจะถัก V ค่ะ จากนั้นเราก็ถัก4แล้วก็ V ตามปกติ อันนี้ 1 2 แล้วก็ V นะคะ ต่อไปก็ 4V ตามปกติ 1 2 3 4 แล้วก็ V ทีนี้เพื่อนๆก็ถักตามแพทเทิร์นนี้ 4V 4V มาเรื่อยๆ พอมาถึงตรงนี้หลักตรงนี้จะเป็น V นะคะ ก็จะเหลือ2หลัก ตรงนี้2หลัก ตรงนี้เริ่มต้น2หลักก็เป็น4เท่ากันนะคะ มาจนจบแถวก็จะเหลือ2หลักเหมือนที่บอกเพื่อนไว้นะคะ ก็จะครบรอบพอดีเลยค่ะ จบแถวที่6เราก็จะได้48หลักนะคะ แถวต่อไปเราจะถักแถวที่7ค่ะ แถวที่7ก็เป็น 5V นะคะ อันนี้คือถักตามปกติ 5 เป็นเลขคี่นะคะ ตัวเองก็จะใช้เทคนิคนี้มันก็จะจำง่ายดี ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ถักแบบนี้ได้นะคะ 1 1 แล้วค่ะ 2 3 4 5 ถักมา5หลักแล้วนะคะ หลักต่อไปเป็น V ค่ะ เมื่อเราถักแถวที่7จบแล้วเราจะได้จำนวนหลักทั้งหมด56หลักนะคะ แถวต่อไปเป็นแถวที่8ค่ะ แถวที่8ก็จะเหมือนกับแถวที่6ก็คือแถวที่8นี่เป็นแพทเทิร์น 6V ใช่ไหมคะ เราก็จะแบ่งครึ่ง6เราก็จะถัก3ก่อนค่ะ ถักหลักแรกก่อนนะคะ อันนี้เป็น1ค่ะ 1 2 3 แล้วเป็น V ค่ะ จากนั้นเราจะถักต่อตามแพทเทิร์นก็คือ 6 แล้วก็ V นะคะ 1 2 3 4 5 แล้วก็ 6 ค่ะ หลักต่อไปก็เป็น V นะคะ ค่ะ เราก็ถักไป 6V 6V ถักไปเรื่อยๆนะคะ ก่อนจะจบแถวเราจะมีอยู่ 3 หลักนะคะ เราก็ถัก 3 หลักนี้ไป 3 หลัก ข้างหลัง 3 หลักตอนเริ่มต้น ก็จะได้ 6 หลักเท่ากันตามลายเลยนะคะ ค่ะ จบแถวที่ 8 นี้เราจะได้จำนวนทั้งหลักทั้งหมดนะคะจำนวนหลักทั้งหมด 64 หลักค่ะ ต่อไปเป็นแถวที่ 9 ค่ะ แพทเทิร์นของแถวที่ 9 ก็จะเป็นเลขคี่นะคะ คือควักธรรมดา 7 หลักหลักต่อไปเป็น V ค่ะ เราก็ถักไป 1 หลักก่อนนะคะ ติดเข็มกลัดกลับไปค่ะ 1 แล้วค่ะ 2 3 4 5 6 7 แล้วก็ V ค่ะ จบแถวที่ 9 เราจะได้จำนวนหลักทั้งหมด 72 หลักค่ะ แถวต่อไปเป็นแถวที่ 10 นะคะ แพทเทิร์นของแถวที่ 10 คือ ควักธรรมดา 8 หลักหลักต่อไปเป็น V ค่ะ เราก็จะแบ่ง 8 เป็นครึ่งๆนะคะ เป็นเริ่มต้นด้วย 4 หลักแล้วก็จบด้วย 4 หลักค่ะ เราถักหลักแรกก่อนนะคะ 1 ค่ะ 2 3 4 หลักต่อไปเป็น V ค่ะ อันนี้เป็น ชุดแรกที่เราแบ่งครึ่งนะคะ จากนั้นเราก็ถักต่อตามแพทเทิร์น 1 2 3 4 5 6 7 แล้วก็8พอได้8แล้ว หลักต่อไปเราถัก V ค่ะ เราก็ถักแบบนี้ไป 8V 8V นะคะ จนเหลือ4หลักสุดท้ายค่ะ เมื่อเราถักมาจนถึงชุดสุดท้ายก่อนจะจบแถวเราก็จะเหลืออยู่4หลักนะคะ เราก็ถัก 1 2 3 4ค่ะ ก็จบแถว ที่10พอดีเลยนะคะ เมื่อจบแถวที่10แล้วเราจะได้จำนวนหลักทั้งหมด80หลักค่ะ ในกรณีที่เพื่อนๆรู้สึกว่าแผ่นก้นกระเป๋าที่ถักนี้ มันเริ่มที่จะไม่เป็นแผ่นเรียบสวยงามแล้วเพื่อนๆก็สามารถที่จะถัก ควักธรรมดาหลักละ1ครั้ง ไปได้ในทุกช่วงเลยนะคะ เราถักแถวที่11ต่อเลยนะคะ แถวที่11จะเป็นควักธรรมดา9หลัก หลักต่อไปเป็น V ค่ะ หลักแรกนะคะ เพื่อนๆก็ถักไปตามแพทเทิร์นนี้นะคะ1แล้ว 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็ V ค่ะ ตอนนี้เราถักแถวที่11เสร็จแล้วนะคะ จำนวนหลักที่ได้ทั้งหมดก็88หลักค่ะ แถวต่อไปเป็นแถวที่12ค่ะ แพทเทิร์นก็คือ ควักธรรมดา10หลักหลักต่อไปเป็น V นะคะ10หลักเราก็จะแบ่งครึ่งก่อนเป็น5นะคะ ขึ้นต้น5แล้วจบด้วย5นะคะ ตรงช่วงกลางๆก็จะเป็น10ค่ะ1แล้วนะคะ 2 3 4 5 แล้วก็ V ค่ะ อันนี้ก็คือครึ่งหนึ่งตอนช่วงขึ้นต้นนะคะ งั้นเราก็ถักต่อเป็นคราวนี้เป็น10นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วก็ V ค่ะ เพื่อนๆก็ถักไปนะคะ ในช่วงสุดท้ายก่อนจบแถวจะเหลือ 5 ค่ะ เราจบด้วยควักธรรมดา 5 หลักนะคะ 1 2 3 4 แล้วก็ 5 ค่ะ จบแถวที่ 12 จะได้จำนวนหลักทั้งหมด 96 หลักค่ะ เราขึ้นแถวที่ 13 เลยนะคะ แพทเทิร์นของแถวที่ 13 คือควักธรรมดา 11 หลักหลักต่อไปเป็น V ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 แล้วก็ V ค่ะ ก็ถักแบบนี้ไปจนจบแถวเลยนะคะ เมื่อจบแถวที่ 13 เราจะได้จำนวนหลักทั้งหมด 104 หลักนะคะ แถวต่อไปจะเป็นแถวที่ 14 ค่ะ แพทเทิร์นของแถวที่ 14 คือ 12V นะคะ 12V เราก็เริ่มต้นด้วย 6 ก่อนค่ะ ก็ 1 2 3 4 5 6 ค่ะ ถักควักธรรมดา 6 หลัก หลักต่อไปเป็น V นะคะ อันนี้แบ่งครึ่งช่วงตอนเริ่มต้นจาก 12 เป็น 6 ค่ะ จากนั้นเราก็ถักต่อตามแพทเทิร์นก็เริ่มจากตรงนี้นะคะ ก็คือควักธรรมดา 12 หลัก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 แล้วก็ V เราก็ถักมา 12V ไปโดยรอบเลยนะคะ ก่อนจะจบแถวก็จะมีอยู่ 6 หลักนะคะ เราก็ถักเข้าไปใน 6 หลักนี้ค่ะ 1 2 3 4 5 แล้วก็ 6 ค่ะ รวมกับด้านนี้ก็เป็น 12 พอดีเลยนะคะ จบแถวที่ 14 เราจะได้ 112 หลักค่ะ ต่อไปแถวที่ 15 ค่ะ แถวที่ 15 แพทเทิร์นคือควักธรรมดา 13 หลักหลักต่อไปเป็น V นะคะ อันนี้ถักไว้ให้เพื่อนดูแล้วค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 แล้วก็ V นะคะ เราก็ถักแบบนี้จนจบแถวเลยค่ะ เมื่อถักแถวที่ 15 จบแล้วเราจะได้จำนวนหลักทั้งหมด 120 หลักนะคะ ต่อไปจะเป็นแถวที่ 16 ค่ะ แพทเทิร์นของแถวที่ 16 คือควักธรรมดา 14 หลักหลักต่อไปเป็น V นะคะ 14 หลักนี้เราจะแบ่งตอนเริ่มต้น 7 หลักก่อนนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 แล้วก็ V ค่ะ จากนั้นเราก็ถักต่อตามแพทเทิร์นค่ะ คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 แล้วก็ V นะคะ เราก็ถักไปตามแพทเทิร์นนี้ค่ะ ในแถวนี้ก่อนจะจบแถวเราก็จะจบแถวด้วยควักธรรมดา 7 หลักนะคะ 1 2 3 4 5 6 แล้วก็ 7 ค่ะ ก็จะครบรอบพอดีเลยนะคะ จบแถวที่ 16 เราจะได้จำนวนหลักทั้งหมด 128 หลักค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะได้ขนาดกว้างขึ้น ก็ถักต่อได้นะคะ โดยอาจจะเพิ่มเป็นแถวที่ 17 แถวที่ 17 ก็เป็นควักธรรมดา 15 หลักหลักต่อไปเป็น V ใช่ไหมคะ อันนี้ไม่ต้องแบ่งนะคะ ถ้าจะให้กว้างออกไปอีกก็เป็นแถวที่ 18 แถวที่ 18 ก็จะเป็นแพทเทิร์นควักธรรมดา 16 หลัก หลักต่อไปเป็น V นะคะ ก็จะแบ่งครึ่งเป็น 16 ก็เป็น 8 ตอนเริ่มต้นแล้วก็จบด้วย 8 ส่วนตรงช่วงกลางนี้ก็เป็น 16 หลักแล้วก็เป็น V นะคะ ก็ขยายไปแบบนี้ เมื่อได้จำนวนแถวตามที่ต้องการแล้วเราก็จะถักเพิ่มอีก1แถวนะคะ โดยเราจะถักไปหลักละ1ครั้ง ถักควักธรรมดาไปหลักละ1ครั้งนะคะ ถักไปจนครบรอบเลยค่ะ ขนาดของก้นกระเป๋าจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 8 นิ้วครึ่งค่ะ การถักก้นกระเป๋าโดยใช้วิธีการถักควักธรรมดา แบบไร้รอยต่อเป็นลายก้นหอยวนไปแบบนี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจ Naree Handmade มาโดยตลอด นารีทำได้เพื่อนๆก็ทำได้นะคะ พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ